ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องก๊อฟนะจ๊ะมิตซูบิชิทั่วไทยด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับก๊อฟนะจ๊ะมิตซูบิชิทั่วไทยอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีรถสวยๆนะครับคันนี้เป็นมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น Elite นะครับ Elite ขับ 4 นะครับ Elite Edition เลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,633,000 บาทนะครับ ก็คันนี้ถือว่าแต่งเยอะเลยนะครับ แต่งเยอะมากนะครับ ไปส่งลูกค้าที่จังหวัดแพร่นะครับอันนี้ขึ้นเหนือเลยนะครับ เดือนนี้ขึ้นเหนือกันนะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้านะครับ อันนี้ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เป็นฝากระโปรงอากานะแท้เลยนะครับ เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆนะครับตัวนี้จะเป็นลายคาร์บอนเลยนะครับ เป็นลายคาร์บอนเลยนะครับ สวยงามนะครับ เงาวับเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าตัว Elite ก็จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นตัวคิ้วด้านข้างนะครับ ตัว C ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น wrap สีดำนะครับ แล้วก็จะมีตัวครอบไฟให้นะครับ ทั้งครอบไฟเลี้ยวครอบไฟตัดหมอกนะครับ ไฟส่องสว่างขณะเลี้ยว แล้วก็ครอบไฟหน้านะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านเลยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ชุดแต่งก็จะเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างนะครับ ตัวนี้เป็นไฟLED นะครับ ก็เป็น daytime เลยนะครับ เป็นชุดแต่งของ Sport Rider นะครับ V3 นะครับ เป็น Sport Rider M นะครับ โอเค ด้านข้างนะครับด้านข้างโอเคด้านข้างก็จะมีตัวนี้เป็นคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแต่งเป็นโทนดำเลยนะครับ ทั้งคันนะครับ มีตัวคิ้วล้อนะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ มีตัวกลับข้างนะครับกลับข้างเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวล้อแม็กยางนะครับ แม็กยางก็ลายแม็กจะเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับ เป็นแม็กลายดอกไม้เนาะ พร้อมยางมอนเตอร์นะครับAT นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ เป็นยางวิบากเลยนะครับ พร้อมลุยเหนือเลยครับ ลุยเหนือเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับ เกาะถนนแน่นอนนะครับ ตรงกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็น wrap นะครับนี่ก็จะเป็น wrap สีดำเลยนะครับ wrap ดำนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสีดำเลยนะครับ ตัวนี้ รถ Elite นะครับ ก็จะเป็นแต่งโทนดำนะครับ อันนี้เบ้ามือจับนะครับ เบ้ามือจับแท้เนาะของ Mitsubishi นะครับก็จะเป็นตัวกันรอยนะครับ เป็นตัวกันรอยเปิดเข้าออกนะครับ ประตูนะครับ โอเคด้านหลังนะครับด้านหลังก็แต่งฉีกไปเลยนะครับ สวยงามครับ นี่ครับตัว Elite Edition นะครับนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของรถคันนี้นะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับเป็นตัวพิเศษเลยนะครับ ก็ตัว Elite จะมีรถอยู่แค่2สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ถ้าเป็นตัวสีขาวก็จะเป็นสีขาวตัดดำนะครับ ถ้าดำก็จะเป็นดำทั้งคันเลยนะครับ ตัว เบาะก็จะเป็นเบาะพิเศษนะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะกันความร้อนโคเล่โมดูเล่นะครับ โอเคด้านหลังนะครับด้านหลังเริ่มจากโลโก้นะครับโลโก้จะเป็นครอบโลโก้สีแดงให้ นะครับเป็นครอบโลโก้สีแดงให้ลูกค้าเลยนะครับตัวกาบท้ายนะครับตรงฝากระโปรงนะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบ มีไฟพร้อมกับโลโก้ Pajero Sport นะครับอันนี้เราสตาร์ทรถก็จะเป็นไฟ LED สีขาวนะครับถ้าเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกปุ๊บตัวนี้ขึ้นเป็นสีแดงเลยนะครับตัวนี้เป็นสีแดงเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะครับ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็ตัวนี้นะครับ เป็นครอบไฟนะครับเป็นครอบไฟ สี ดำด้านนะครับสีดำด้านเลยเข้ากับชุดเลยนะครับตัวไฟก็จะเป็นไฟ LED นะครับก็สว่างชัดเจนนะครับโอเคตัวชุดแต่งนะครับชุดแต่งท้ายนะครับชุดแต่งท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับชุดแต่งลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะครับเลือกแบบได้นะครับก็ Sport Rider แต่ว่า Sport Rider ก็จะมีหลายทรงนะครับ โอเคแล้วก็ ตัวนี้พิเศษนะครับ อาจจะ น้อยนะครับน้อยที่เห็นลูกค้าแต่งนะครับเป็นท่อนะครับก็จะเป็นท่อ HKS นะครับเป็นท่อ HKS ยาวเลยนะครับตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับเป็นท่อยาวเลยนะครับก็เดี๋ยวผมลองเร่งนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ลองฟังเสียงดู โอเคเสียงไพเราะครับ <laughs> เสียงไพเราะเนาะ ขาซิ่งนะครับขาซิ่งต้องเสียงแนวนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูภายในตัวรถนะครับภายในตัวรถก็จะหรูหราเนาะมิตซูปาเจโร่สปอร์ตของเรา นะครับภายในนะครับภายในตัวหน้าจอนะครับ ตัวคอนโซลเนาะ ก็จะเป็นแบบ LCD เลยนะครับตัวนี้เนาะสามารถปรับรูปแบบได้นะครับหลายรูปแบบนะครับตัวหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะเป็น หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ตรงนี้ก็ เป็น นี่เราสามารถปรับโหมดได้นะครับหลากหลายรูปแบบเนาะใช้งาน FM AM นะครับเสียบ iPad เชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็สามารถเสียบสาย HDMI ในการ ลิงก์หน้าจอมือถือขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีตัว map นะครับ ให้มากับตัวเครื่องเลยนะครับระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับแยกอุณหภูมิเนาะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น 4 wheel นะครับ 4 wheel ก็จะมีระบบ shift lock มาให้ด้วยนะครับเป็นระบบ shift lock มาให้เลยนะครับโอเคตัวเกียร์นะครับระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้8 speed นะครับสามารถใช้งาน sport mode ได้นะครับ ตัว 4 wheel นะครับ 4 wheel ตัวนี้เราสามารถใช้งานเป็นแบบขับเคลื่อน2ล้อและก็4ล้อได้นะครับในเวลาเดียวกันนะครับก็จะเป็นระบบ Super Select 4 Wheel Drive 2นะครับปกตินะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับฝนตกถนนลื่นลูกค้าปรับโหมดมาเป็น 4H ได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเจอโคลนนะครับเราสามารถปรับมาเป็นโหมด4 High แล้วก็4 Low ได้นะครับตัวนี้เนาะ สามารถเข้าออกได้เลยนะครับ เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะพร้อมปุ่มออโต้โฮนะครับโอเคตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับตัวนี้เนาะสามารถ เลือกดูกล้องได้นะครับเป็นกล้องรอบคัน เนาะเราสามารถเลือกดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบ Entertainment ครบถ้วนนะครับ ตัวกระจก วางหลังนะครับก็เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับตัวระบบความปลอดภัยก็ครบถ้วนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ออปชันนะครับ ตัวระบบ เซ็นเซอร์ของเรานะครับก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับก็สามารถเปิดปิดระบบจากตรงนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นระบบ traction control ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเรดาร์ด้านหน้านะครับเราสามารถเซตระยะนะครับแล้วก็เปิดปิดตัวนี้ได้นะครับตัวปุ่มนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม start stop นะครับก็ใช้ start เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ปิดเครื่องยนต์นะครับโอเคตัวเบาะนะครับเบาะอย่างที่บอกไปเนาะตัวนี้จะเป็นเบาะโคเล่โมดูเล่นะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ ทั้งชิ้นเลยนะครับก็เบาะแถว1แถว2นะครับเป็นเบาะกันความร้อนสะท้อน UV นะครับตัวนี้เวลาลูกค้าเข้ามาในรถเนาะเราตากแดดรถตากแดดไว้อยู่เงี้ยครับเราเข้ามานั่งตัวนี้จะไม่เกิดความร้อนเลยนะครับจะไม่เกิดความร้อนเลยแล้วก็สีก็สวยงามนะครับดูหรูหราขึ้นด้วยครับ โอเค ตัวนี้ด้านข้างนะครับตรงชายบันไดนะครับตอนขึ้นรถเนาะก็จะมีโลโก้ Pajero Sport นะครับตัวนี้จะเป็นไฟนะครับเป็นแบบมีไฟให้เลย นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับบันไดข้างนะครับบันไดข้างก็จะเป็นครอบโครเมียมให้นะครับเดิมๆจากรถไม่มีนะครับอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเนาะรวมถึงตัวครอบตรงนี้ด้วยนะครับหัวท้ายเนาะ โอเคเดี๋ยวให้ดูลูกค้าดูด้านหลังนิดนึงครับ ด้านหลังเนาะ ด้านหลัง ก็จะมีตัวนี้เป็นหน้าจอ นะครับก็จอของเราจะมี2จอเนาะจอหน้าแล้วก็จอกลางนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปสามารถเชื่อมต่อนะครับโทรศัพท์ของเราได้นะครับผ่านสาย HDMI dongle นะครับเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะครับ เนาะ โอเคก็มีชุดหูฟังไวเลสให้2ตัวนะครับในการใช้งานกับตัวหน้าจอด้านหลังนะครับโอเคแล้วก็ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดไฟ AC 220 โวลต์เนาะ ลูกค้าสามารถใช้รถคันนี้ทำงานได้นะครับหรือว่าจะชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรเงี้ยจากตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใช้งานโน้ตบุ๊กจากตรงนี้ได้นะครับจากตรงนี้ได้อันนี้ก็จะเป็นตัว ชาร์จ USB นะครับก็มีตัวเต้า USB ให้2ตัวนะครับ โอเค ก็ครบถ้วนครับคันนี้ไม่มีที่ติครับความสวยเนาะความสวยความหล่อความเท่นะครับมากับรถคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ก็อย่างที่บอกไปตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับรุ่น Elite Edition นะครับสีดำเนาะก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถแต่งสวยๆเนาะรถ Mitsubishi แต่งสวยๆนะครับสามารถติดต่อก๊อฟมาได้นะครับผ่านช่องทางนะครับ YouTube ช่องก๊อฟนะจ๊ะ Mitsubishi ทั่วไทยนะครับหรือทางเพจ Facebook นะครับ เพจ มิตซูบิชิปากเกร็ดถนนติวานนท์นะครับหรือว่าทาง ไลน์ เบอร์โทรนะครับที่เบอร์ 090-6517292 นะครับ 090-6517292 นะครับลูกค้าสามารถ add ไลน์จากเบอร์โทรได้นะครับ มีข้อเสนอดีๆนะครับมีรถที่แต่งแล้วอยากได้นะครับสามารถโทรติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับก็ของเราอย่างที่บอกไปสโลแกนนะครับ มิตซูบิชิทั่วไทยนะครับก็คือเรายินดีไปส่งรถให้ลูกค้าทั่วประเทศเลยนะครับก็ช่วงนี้โควิดนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็เราจะป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับจากแมสเนาะ ส่วนตัวเองนะครับผมเองก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือพร้อมบริการลูกค้านะครับสามารถไปส่งรถได้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับก็อยากได้รถมิตซูบิชิให้คิดถึงก๊อฟนะครับขอบคุณนะครับ